ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินตรวจสอบและกลั่นกรองผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครู ประจำปีการศึกษา 2563 เพื่อใช้ในการขอมีและเลื่อนวิทยฐานะตาม ว. 21 ข้อมูลของผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวเพ็ญพักตร์ ป้องแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2531 อายุ 33 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2555 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย ด้านที่ขอรับการประเมินด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และสร้างแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนั้นยังมีการจัดประสบการณ์บูรณาการผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย เช่น กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ทำให้เด็กได้สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของตนเองผ่านงานศิลปะ กิจกรรมกลางแจ้ง ได้พัฒนาทักษะด้านกล้ามเนื้อใหญ่ การเคลื่อนไหว และการทรงตัว กิจกรรมเกมการศึกษา ได้ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา เด็กได้รู้จักการคิดแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กได้พัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถ และทักษะกระบวนการใหม่ๆ ที่ต่อยอดการเรียนรู้ในระดับที่สูงต่อไป กิจกรรมเสรี เด็กได้เสริมสร้างวินัย การเล่นร่วมกับผู้อื่น และการรู้จักการรอคอย และกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบบทเพลง ดนตรี และได้แสดงออกท่าทางอย่างอิสระ ตามความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และให้ผู้เรียนสามารถลงมือปฏิบัติกิจกรรมได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมมอบทุนการศึกษา และการดูแลเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ด้านการพัฒนาตนเองได้เข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา เพื่อเพิ่มพูนทักษะความรู้และประสบการณ์ต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขปัญหา และจัดประสบการณ์สำหรับเด็ก ชั่วโมงอบรมและพัฒนาตามที่กคศ.กำหนด รอบปีที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2563 ถึงวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ได้แก่ หลักสูตรที่ 1 การฝึกอบรมออนไลน์ขั้นเฉพาะทาง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สำหรับครูปฐมวัย เรื่อง คณิตศาสตร์ หลักสูตรที่ 2 หลักสูตรอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษา ชั้นปีที่ 1-3 หลักสูตรที่ 3 หลักสูตรอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษา ชั้นปีที่ 4-6 หลักสูตรที่ 4 หลักสูตรอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษา ชั้นปีที่ 1-3 รวม 62 ชั่วโมง การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ร่วมจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานในงานคลินิกเคลื่อนที่ ณ องค์การบริหารตำบลกุดน้ำใส ร่วมจัดนิทรรศการนำเสนอผลงาน ณ โรงเรียนบ้านจานทุ่ง วันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ ถ่ายทำวิดีทัศน์ผลงาน ใบไม้รักโลก งานครบรอบ 10 ปีบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ที่สถาบันส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันที่ 10 มีนาคม นำเสนอผลงานใบไม้รักโลก งานสัมมนาวิชาการครบรอบ 10 ปีบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์ชูกิจลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในนามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย ขอพระราชทานพระราชานุญาตนำเสนอวิดีทัศน์ ผลงานการจัดกิจกรรมตามแนวทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัยจำนวน 13 ผลงาน ผ่านวิดีทัศน์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
สวัสดีค่ะ ที่มาของผลงานเริ่มจากการที่เด็กๆเก็บขยะบริเวณโรงเรียน พบปัญหาขยะถ้วยโฟม แก้วน้ำพลาสติกจำนวนมาก ซึ่งเด็กๆร่วมกันคิดค้นหาวิธี ทดแทนภาชนะพลาสติกนี้ โดยลงความคิดเห็นว่าจะนำใบไม้มาทำเป็นภาชนะใส่อาหารสำหรับการดำเนินงานเริ่มจากการพิจารณาปัญหาและรวบรวมข้อมูลทำให้ได้คำถามว่าทำอย่างไรใบไม้จะใส่อาหารได้ ใบอะไรที่ทำเป็นภาชนะใส่อาหารได้ดี และจะขึ้นรูปภาชนะใบไม้ทำอย่างไร จากนั้นนักเรียนได้สำรวจแนวคิดต่างๆ ด้วยวิธีการสืบเสาะหาข้อมูลที่หลากหลาย และนำความรู้และแนวคิดต่างๆ มาสร้างสรรค์ภาชนะใบไม้ และมีกระบวนการทดสอบจนได้วิธีการที่ดีที่สุดนั่นก็คือ การนำกาวแป้งมันทาใบไม้ใส่ในแบบถ้วย แล้วนำไปตากแดด ซึ่งใบไม้ที่ทำเป็นภาชนะใส่อาหารได้ดีก็คือ ใบทองกวาว และขึ้นรูปภาชนะใบไม้ไม่ต้องตากแดดด้วยความร้อนจากเตาไฟทำให้ได้ภาชนะสำหรับใส่อาหารได้ ผลการดำเนินงานผลงานใบไม้รักโลกนี้ คือเด็กๆได้คิดหาวิธีทำภาชนะจากใบไม้ ทดแทนภาชนะพลาสติกได้จริง ช่วยลดปริมาณขยะในโรงเรียน และเป็นภาชนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมินกลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เพื่อใช้ในการขอมีและเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ ว. 21 ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานต่อไป ขอบพระคุณค่ะ